สวัสดีครับ หนึ่งในข้อมูลของนักมวยปล้ำที่แฟนๆให้ความสนใจกันมากที่สุด ก็เห็นจะไม่พ้นเรื่องตัวเลขค่าจ้างนะครับ ว่าใครได้เท่าไหร่ ได้เยอะหรือว่าได้น้อยกันยังไง เพราะเมื่อทราบถึงตัวเลขปุ๊บ มันก็สามารถเอามาใช้วิเคราะห์ต่อยอดได้นะครับ ว่าค่าจ้างที่นักมวยปล้ำคนนั้นๆได้รับอยู่เนี่ย มันสมน้ำสมเนื้อหรือเปล่า บางคนปล้ำแทบตายได้มาแค่เศษเงิน ในขณะที่บางคนปล้ำบ้างไม่ปล้ำบ้าง แต่ด้วยความที่โด่งดังหรือว่าเป็นลูกรัก กลับได้ค่าจ้างสูงลิบลิ่ว โดยในช่วงที่ผ่านมาเรื่องตัวเลขค่าจ้างที่นักมวยปล้ำ WWE ได้รับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Dave Meltzer แห่ง Wrestling Observer Newsletter ก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าใครได้รับอยู่ประมาณเท่าไหร่ โดยคลิปนี้ก็จะคัดมาแต่ตัวท็อปๆเบิ่มๆแล้วกันนะครับ และนี่คือ ห้า นักมวยปล้ำปัจจุบันที่ได้ค่าจ้างสูงที่สุด Becky Lynch Becky Lynch คือนักมวยปล้ำที่เติบโต โด่งดัง และมีส่วนสำคัญในการปฏิวัติลีกนักมวยปล้ำหญิงเมื่อปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สร้างฐานแฟนคลับ ประสบความสำเร็จ จนก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำหญิงแถวหน้าของวงการ ไฮไลท์ในเส้นทางนักมวยปล้ำของเบกกี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ที่คิดว่าน่าจะพีคที่สุดก็คงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คู่เอกของ WrestleMania เป็นการเจอกันของนักมวยปล้ำหญิง ที่ประกอบด้วยเบกกี้ ชาร์ลอต แฟลร์ และรอนด้า ราวซีย์ ผลการปล้ำปรากฏว่าเบกกี้เป็นฝ่ายชนะ ทำให้กลายเป็นทั้งแชมป์หญิงของ RAW แล้วก็ SmackDown ในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันเบกกี้คือนักมวยปล้ำหญิงที่มีค่าจ้างสูงที่สุดใน WWE นะครับ โดยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เบกกี้รับทรัพย์อยู่ราวๆ สามล้านดอลลาร์ครับ Seth Rollins ถ้ามีการเดากันว่านักมวยปล้ำคนไหนที่น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มีค่าจ้างสูงเป็นลำดับต้นๆของ WWE ในปัจจุบัน ถ้าจะมีใครทายว่าเป็น Seth Rollins ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอะเนาะ เพราะเซธคือนักมวยปล้ำที่เป็น เดอะแบก ของ Monday Night Raw อย่างแท้จริง จากการขึ้นปล้ำแบบ non-stop ไม่มีหยุดหย่อน การมีค่าจ้างที่สูงเนี่ยก็ย่อมเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสุดๆ หลังห่างหายจากตำแหน่งแชมป์โลกไปนาน ล่าสุดเซธก็กลับมาเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้งแล้วนะครับจากการเอาชนะ เอ เจ Styles ได้ในศึก Night of Champions ทำให้กลายเป็นแชมป์ World Heavyweight คนแรก หลังจากที่ Triple H นำเข็มขัดใหม่แต่ชื่อเก่าเนี่ยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เซธคือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ทำงานหนักมากๆเลยนะครับ แถมไม่ว่าจะถูกใช้งานในบทบาทไหนก็ไม่เคยบ่น นี่คือคนที่นักมวยปล้ำรุ่นใหม่ หรือมนุษย์ทำงานอย่างเราๆสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับ ซึ่งความทุ่มเทที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เซธรับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีครับ Randy Orton Randy Orton คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มี เอฟ ซี อยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง จากสไตล์การปล้ำ เสน่ห์กิมมิคและ character ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยพี่แย้คือคนที่ยืนระยะในระดับสูงได้โคตรนานเลยนะครับ หลังอยู่กับสมาคมมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ฝ่าๆแถมยังทำผลงานได้ดีสม่ำเสมอ และในปัจจุบันพี่แย้ก็รับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ต่อปีครับ ถ้าจะให้ไล่เรียงความสำเร็จของพี่แย้ใน WWE เนี่ย เอาแบบครบถ้วนกระบวนความเลยนะครับ ก็น่าจะใช้เวลานานมาก จนสามารถทำเป็นคอนเทนต์อีกอันได้เลย ว่าง่ายๆคือสิ่งที่พี่แย้ยังทำไม่สำเร็จในสมาคมแห่งนี้ น่าจะใช้เวลาเล่าเร็วกว่า เพราะนอกจากการเป็นแชมป์โลก สิบสี่ สมัย ก็ยังมีความสำเร็จอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด พี่แย้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับล่าสุดออกไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้พี่แย้อยู่กับ WWE ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และแม้ว่าในปัจจุบันพี่แย้จะหายหน้าไปเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลังมาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงได้รับค่าจ้างตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลง โรมันเรน ถ้าจะมีชื่อของท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรนติดอยู่ใน list นี้ด้วยเนี่ย ก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรนะครับ ลองไม่มีสิ ดูจะเป็นอะไรที่น่าตกใจมากกว่า เพราะท่านคือนักมวยปล้ำที่ยืนหนึ่งในปัจจุบันแบบไม่มีใครทัดเทียม แม้จะถูก WWE หรือว่าง่ายๆก็ป๋าวินผลักดันให้ขึ้นมาเป็น main event ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่ท่านก็ไม่ได้รับการยอมรับจากแฟนๆสักเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่ป๋าพยายามทำมาตลอดก็สำเร็จผลจนได้ เมื่อท่านย้ายฝั่งไปเป็นอธรรม จากนั้นก็คว้าแชมป์ Universal ได้ในศึก Payback ก่อนจะครองมายาวๆชนิดไม่แบ่งใครมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งล่าสุดท่านก็ครองแชมป์เส้นนี้ทะลุ หนึ่งพัน วันไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นแชมป์ Universal แล้วนะครับ ท่านยังเป็นเจ้าของแชมป์ WWE อีกเส้นด้วย และด้วยความที่เป็นเบอร์หนึ่งของสมาคมณปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นนักมวยปล้ำที่มีแฟนๆจับตาเพียบ ค่าจ้างของท่านจึงสูงปรี๊ด คือประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบตัวเลขนี้กับความแข็งแกร่งและสูงส่งของท่านแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นค่าจ้างที่จิ๊บจ้อยมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นค่าจ้างที่ดูถูกนักมวยปล้ำระดับท่านเลยทีเดียว Brock Lesnar แม้ว่าในบทบาททั้งหน้าจอจะแพ้ให้โรมันเรนแบบรัวๆก็ตามนะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องค่าจ้าง เหนือท่านก็ยังมีชายที่ชื่อว่า Brock Lesnar อยู่นะครับ เพราะบร็อกคือนักมวยปล้ำ WWE ที่มีค่าจ้างสูงที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากการเปิดเผยของ Dave Meltzer แห่ง Wrestling Observer Newsletter นะครับ การที่บร็อกจะเป็นคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องค่าจ้างที่สูงลิบลิ่วก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเลยนะครับ เมื่อพิจารณาในมุมที่ว่านี่คือหนึ่งในนักกีฬาที่ฮอตที่สุด ในด้านการเป็นนักมวยปล้ำ ความสำเร็จและความนิยมใน WWE นั้นคงไม่ต้องพูดถึง แต่นอกจากการเป็นนักมวยปล้ำแล้วนะครับ บร็อกยังไปประสบความสำเร็จกับการต่อยมวยกรงที่ ยู เอฟ ซี ด้วย ก่อนที่จะ return มาทำงานกับป๋าวินอีกรอบหนึ่ง ทำมาหากินในวงการมวยปล้ำก็ดัง ขึ้นชกที่ ยู เอฟ ซี ก็ประสบความสำเร็จ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บร็อกคือนักมวยปล้ำที่ได้ค่าจ้างสูงที่สุดของ WWE ณ เวลานี้ โดยจำนวน ห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีครับ และนี่คือ ห้า นักมวยปล้ำปัจจุบันที่ได้ค่าจ้างสูงที่สุด มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดว่าใครทำงานคุ้มค่าจ้างหรือว่าไม่คุ้มยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ